สนับสนุนโดย ไลปอน เอฟ มีดีครบเสร็จได้ครบทุกความต้องการ
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการของเรานะครับช่วงนี้ต้องขอบอกเลยว่าดาราเดลี่นะครับอยู่คู่กับประเทศไทยมาหกปีแล้ว
จ้ะ ถูกต้อง
ปีนี้ ย่างย่างนะครับถึงปีที่เจ็ดแล้วนุ่นเออในย่างนี่จับพริกด้วยจับพริก
ทำไมทำไมทำไมถูกต้องค่ะซึ่งปีนี้ของเรานะคะดาราเดลี่เนี่ยเข้าปีที่เจ็ดแล้วและเราก็จะมีงานอันยิ่งใหญ่อลังการที่ชื่อว่า
จับพริก เย้
ดาราเดลี่ The Great Award สองพันสิบเอ็ด นะจ๊ะณโรงละครอักษราคิมพาวเวอร์นะจ๊ะจะจัดขึ้นวันที่
โอ้โห
ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เวลาสิบหกนาฬิกาสิบแปดนาฬิกาถึง
อืม
ยี่สิบสองนาฬิกาจ้า
พูดง่ายๆคือหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะไปเป็นส่วนหนึ่งในงานของเราในครั้งนี้นะครับก็สามารถที่จะร่วมโหวตนะครับนี่โหวตนี่เลยมีสาขาเยอะแยะมากมายนะครับกับดาราในดวงใจทั้งสิบเก้าสาขานะครับก็ส่งข้อความเข้ามานะครับที่
ถึงสี่ทุ่มถูกต้อง ค่ะ ถูกต้อง จ้ะ
เอส เอ็ม เอส หมายเลขสี่เจ็ดสี่เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์
จ้ะ
โดยกดรหัสตามสาขารางวัลที่ต้องการโหวตเช่นกด
ค่ะ
เอ หนึ่ง แล้วส่งมาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ ค่าบริการสามบาท
ถูกต้องจ้าแม่นแล้วคุณผู้ชมจะไม่ใช่แล้ว
โอ้โห
ซาวแท็กอีกแล้วคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะเข้าร่วมงานในวันนั้นนะคะสามารถค่ะตัดคูปองร่วมสนุกได้นะคะโดยการตัดคูปองจากหนังสือพิมพ์ดาราเดลี่ของเรานะคะ
ฉีกแทนได้ไหมไม่ตัด
แล้วแต่ยังไงก็ได้ค่ะส่งมาที่
ครับ
<laughs> บริษัทไอเดียพาวเวอร์จำกัดเลขที่ สี่สิบแปดทับสิบแปด นะคะซอยลาดพร้าวสิบห้าแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพนะคะหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์จ้ะ
ครับ เออ เอ
อ่ะมาที่ข่าวนี้
อหรือว่าใครอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมเว็บไซต์เรามีดับเบิลยู
ถูกต้อง
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอทดาราเดลี่ ดอท คอม นะจ๊ะ
ถูกต้องจ้ะอ่ะมาที่ข่าวแรกของเราดีกว่านะจ๊ะช่วงเบรกสองนี่เป็นข่าวของหนุ่มโป๊ปนั่นเองจ้ะหลังจากที่เขาโด่งดังจากดอกส้มสีทองไปแล้ว
จ้ะ โอ้ ครับ
ก็มีข่าวมาสกัดดาวรุ่งอยู่เรื่อยๆและข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวที่แรงมากเพราะว่าเขาเมาส์กันว่าหนุ่มโป๊ปเนี่ยเป็นเกย์
ว่าอะไรครับ เป็นตุ๊ดเหรอ
ใช่เขาเป็นเกย์เขาบอกเมาส์กันมาขนาดว่าบินไปออสเตรเลียนะจ๊ะเพื่อบินไปซดถั่วดำกับหนุ่มนิรนาม
โอ้โห
แรงมากอะทำไมว่าโป๊ปฉันแบบนี้อะ
เออไปพูดว่าซดได้ไงน่าเกลียด
ก็เขาเขียนมาว่าซดอะหนูก็ไม่รู้
เรียกว่าอัดถั่วดำ
เว้ยหนูก็ไม่เชื่ออะอยากรู้เหมือนกันว่าโป๊ปเนี่ย
ระเบิดระเบิดโพงทวาร ได้ไหมยังมีข่าวนั้นอีกนะครับบอกว่ามีข่าวกับไฮโซชื่อดังอย่างพี่ชูชัยด้วย
อะ อะไรอะ อ้าว
พี่ชูชัยเนี่ยปลื้มโป๊ปถึงขนาดแบบว่ามอบจี้จี้เพชรมูลค่าแบบหลักล้านให้โป๊ปด้วย
ปื้มโป๊ป ใช่แล้วค่ะ
เออโป๊ปช่วยว่ายังไงได้จี้เพชรของพี่ชูชัยมาหรือเปล่าแล้วซดถั่วดำจริงไหม
ไปออสเตรเลียมาจริงหรือเปล่าคะ
ดี ไม่จริงเลยครับผม
มีเป็นเกย์แล้วก็คือไปออสเตรเลียไปหาแฟนเกย์ที่นู่นค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เอออ่ะ
ไม่ใช่เกย์แน่นอนครับผมผมผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็
อืม
ไม่เคยยังไม่เคยไปออสเตรเลียเลยครับอยากไปเหมือนกันก็รอเก็บตังค์ไปเหมือนกันครับ
ครับ ครับเขาบอกว่า
รู้สึกไงกับรู้สึกไงกับข่าวลือนี้บ้างคะ
เออ
เขาบอกว่า
ก็รู้สึกยิ้มยิ้มขำๆดีเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงครับ
คะกังวลไหมคะว่าคนจะมองว่าเราเป็นแบบนั้น
ไม่กังวล ก็ตัวผมเองไม่กังวลเลยครับผมคิดว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
เพราะพี่ชูชัยมีส่วนด้วยหรือเปล่าคะเพราะว่าแหมเห็นปลื้มนักปลื้มหนาเราขนาดนั้น
อ่าฮะ
ครับ
ผมว่าพี่ชัยไม่น่าจะเกี่ยวนะครับไม่ไม่น่าจะเกี่ยว
อืม
เขาบอกว่าพี่เขาเตรียมสร้อยเพชรจี้เพชร
ครับครับ
จี้เพจไม่ให้แล้วตัว
ไว้ให้ด้วยเป็นรูปตัวพี
อืม
พีด้วย
แต่รอโป๊ไป
เป็น
รอโป๊เข้าไป
งานกับเข
แสน
เอา
าเออ
ก็
รู้เรื่องนี้ยังครับ
ไม่รู้เรื่องครับก็รู้จากพี่ๆนักข่าวเนี่ยนะครับว่าเอ่อว่าจะให้อะไรผมอย่างเงี้ยแต่ผมผมผมไม่ต้องการผมก็บอกไปหลายทีแล้วผมไม่สนใจเรื่องพวกนี้
อืม อืมอืม
ติดต่อว่าจะให้ไปรับเนี่ยเราจะไปรับไหมคะหรือนัดกินข้าว
ไม่รับ ไม่รับแน่นอนครับ
ยังไงก็ไม่รับแน่นอน
อ่า
ยังไงก็ไม่รับ
ประกาศ
อืม
แน่นอน
ชัดอ่า
ใช่
ด้วย
ทำไมคะ
ครับ
แล้วจะให้เหตุผลนี่
เหตุและผลอะไรเออ
ถ้าถ้าผม
คืออะไร
เพราะอะไร
จะแต่งงานเดี๋ยวผมจะไปซื้อแหวนเพชรจากพี่เขาไปมั่นแล้วกัน
เออชัดเจนขนาดนี้ไม่กลัวพี่เขาเสียใจแล้วฮะที่พูด
เออเขาอุตส่าห์เตรียมไว้ให้
ไม่ไม่
เออเขาตัดสินไม่ให้
อย่างพิเศษเลย
ไม่หรอกครับบางทีการที่เราได้ของใครมาแล้วโดยที่ได้มาฟรีๆมันก็ไม่ดี
ว่าไม่รับแน่นอน
ไม่รับแน่นอนครับไม่รับแน่นอน
ซีเรียสไหมคะ
ซีเรียสเรื่องอะไรครับผม
ทั้งสองงานเนี่ยข่าวปุ๊บ
เป็นข่าว
ไม่ซีเรียสผมบอกแล้วผมตลกแล้วผมก็ผมก็คิดว่ามันคือความจริงอ่ะผมก็ตอบไปตามความจริงทุกอย่าง
เนยหนึ่งในโชติกาสักอย่างหนึ่งที่เป็นนักแสดงช่องสามที่เล่นกับพี่
ในโชติกา อ๋อรู้จักครับ
สอนรามเขาบอกว่ากำลังจีบกันอยู่
ไม่จริงไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงเลยครับไม่จริง
จริงไหม เขาบอกว่าพี่เป็นคนไปจีบเขา
โอ้ไม่จริงเลยครับไม่ไม่จริง
ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงนี้มัน
ไม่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 รู้จักกันเลยครับ
รู้จักกันแค่ไหน อ๋อแต่รู้จักว่าเป็นคนไหน
รู้จักว่าเป็นคนไหนเล่นละครเรื่องไหนอะไรเงี้ยครับ
อื
เคยมีโอกาสได้เจอกันไหมคะกับน้องเนย
ม
ไม่ไม่ไม่
เกมรักค่ายเกมรัก
อ่า
อ่าฮะอ่าไม่ไม่ครับไม่ไม่มีไม่มีความรู้จักเป็นการส่วนตัวเลยครับนะฮะ
ตอนนี้ถือว่าโสดป่ะคะ
โสดครับผม
โอ้โห
อ้าวน่ารักน่ารักอะ
น่ารักเลยเรา
น่ารักอะชอบ
นี่โป๊บอกว่าเนี่ยอะไรที่เป็นของฟรีให้เนี่ยผมผมไม่เอาโอ้ยคิดไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้ของฟรีเขาให้มาต้องเอา
พี่จะเอา อ่ะพี่พี่เอาปะ
เอาแน่นอนเป็นมารยาทผู้ใหญ่ให้ของมาต้องรับไว้
เฮ้ยพี่แต่ถ้าพี่เอาหนูแนะนำอย่างหนึ่งนะเปลี่ยนเป็นทองนะ
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้ทองแพงมาก
โอ้สองหมื่นสี่นะเออได้ได้ได้
อ่ะ หนุ่มป๊อปออกมาแจงแล้วส่วนเรื่องนี้เขาบอกไม่เอาของฟรีหรอกและส่วนที่เรื่องบอกว่าพี่เป็นเกย์เนี่ยแล้วบินไปออสเตรเลียเนี่ยเขาบอกว่าผมไม่เคยไปออสเตรเลียและผมก็ไม่ใช่เกย์ร้อยเปอร์เซ็นต์และส่วนที่มีข่าวกับว่ากำลังจีบอยู่กับน้องดาราสาวในวงการก็ไม่มีค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยผมไม่ได้เป็นเกย์เออเลิศ
อืม ครับ อ๋อ เออเออ จ้ะ เฮ้ยแต่มาคิดไปคิดมาเฮียชูชัยเขาขายเพชรจะไปเอาทองได้ไงเราไอ้บ้า
ก็บอกแล้วก็จะซื้อนี้ก็ซื้อทองสิเออ
เขาขายเพชรได้จะเอาทองเขาได้ยังไง
อ่ะมาต่อกันเลยนะคะกับ
นี่ข่าวของสาวหล่ออย่างน้องซีมันธนาวีนะครับล่าสุดมีเหยี่ยวข่าวบอกว่าน้องซีตอนนี้มีแฟนแล้วอ่าเพราะแอบไปเห็นนะครับควงสาวเนี่ยไปเดินห้างนะครับกระหนุงกระหนิงกระหนุงกระหนิงกันและหน้าตาเนี่ยไปละไม้คล้ายกับหนึ่งสาวในสมาชิกของวง
สาวหล่อสาวหล่อ ค่ะ หล่อ
Kiss Me Five เว้ย
ว้าวซึ่งสาวเซนนะจ๊ะได้ออกมาแจ้งออกความสัมพันธ์กับสาวแนนปิยดาด้วยแฟนเก่า
มีความสัมพันธ์กันด้วยเหรอ
เขาก็แบบว่าไม่รู้อะไรอ่ะแต่เขาก็บอกว่าเป็นแฟนเก่าของหนุ่มน้ำพีรพัฒน์
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปไปถามสาวเรากันไหมว่าเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
เป็นสาวหล่อในวงการวันนี้มีสาวรู้ใจบ้างหรือยังเอ่ย
ก็ตอนนี้ก็ ก็ตอนนี้ก็มีคุยคุยอยู่บ้างครับดูดู
เป็นสาวในหรือนอกวงการคะ
เออในในเนี่ย <laughs> ใช่
ใช่ใช่คนที่เห็นเดินด้วยกันวันนั้นหรือเปล่า
ก็คือ <laughs> ก็อาจจะใช่ใช่
แต่ดูเหมือนความรักน่าจะโอเคนะเพราะแบบเห็นสวีทกันเชียว
<laughs> ก็เหมือนกับว่าตอนนี้ก็เพิ่งเพิ่งจะเริ่มต้นดูกันไปเรื่อย
เริ่มรู้จักกับน้องคนนี้ได้ยังไงอะคะ
ๆก็เอ่อใกล้ตัวใช่ใกล้ตัวแล้วก็เหมือนกับว่าเอ่อ เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเวลาไปอะไรก็เจอกันบ่อย
อืมก็คือเป็นนักร้องด้วยกัน
ใช่ นั่นแหละ
แล้วทางทางน้องเขาว่ายังไงบ้างแบบ
ก็น้องเขาก็ happy ดีฮะโอเค
แล้วอย่างนี้แบบที่บ้านได้คุยกับที่บ้านของแต่ละฝั่งหรือยังแบบรู้
รู้จักครับรู้จักใช่ก็คือรู้จักก็เหมือนกับว่าไปทานข้าวไปอะไรกันบ้าง
อะไรคะที่ทำให้น้องถูกใจซีเลย
อันนี้ที่ก็ไม่รู้
เป็นความน่ารักหรือว่ายังไง
<laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะเราแบบเออมีความเด็กอยู่ในตัวมั้งก็คือแบบ
เสียใจเก่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นต้องลองเป็นแฟนดูถึงจะรู้
กับพี่แนนเป็นยังไงคะตอนนี้
<laughs> อ๋อกันนั้นก็มีคุยบ้างนะแต่ว่าก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมตั้งแต่แรก
อืมเหมือนแนนบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกับซีเลย
ใช่ก็คือห่างๆกันไป
เป็นเพราะว่าแบบเออมีน้องซีไปคุยกับน้องคนนี้มากขึ้นหรือเปล่าก็เลยแบบว่า
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวฮะเหมือนกับว่าห่างกันไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็คือต่างคนต่างทำงาน
น้ำน้ำ
อืม
น้ำ
น้ำอะไร
น้ำเราขอโทษนะน้ำ
ทำไมอ่ะ
เราอ่านชื่อน้ำผิด
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเขาก็คงคิดว่าน้ำไปเปลี่ยนชื่อ
น้ำน้ำน้ำระพีพัฒน์แฟนเก่าของแนนไงเออ
อ่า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 พระเอกพระเอก
ที่เขามีข่าวการถูกอ่ะ
อ๋อ
บอกแล้วเขาบอกแล้วว่าอะไร
ก็ล่าสุดนี่ก็บอกว่าคุยกันมาไม่ถึงปี
ฮะ ไม่เอาเอาปากแบบซีด้วย
เวลาเนี่ยนะครับก็เป็นเพื่อนกันบอกแล้วพี่น้องกัน
อยากเคี้ยวหมากทุยหมากด้วยทุยหมากทุย
อืมเออ
ทุย แล้วบอกความสัมพันธ์กับน้องแนน
อะไรถอยๆที่เอาไว้พี่ทำทำไมฮะ
ความสัมพันธ์ของแนนปิยดาเนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่มีอะไรก็หลังๆไม่ค่อยได้คุยกันแล้วเดี๋ยวก็กลายเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกเหมือนที่เคยเคยบอกไปอ่ะ
โอ้ย อืม ครับ เอามาต่ออีกข่าวหนึ่งดีกว่านะครับข่าวนี้เป็นข่าวของนางงามสุดสวยอย่างปุ๊กลุกปุ๊กลุกคู่รักทรหดเออนี่เขาเป็นแฟนกับคาสโนวาตัวพ่ออย่างคุณวีรภาพนี่
ค่ะ
ล่าสุดบอกว่าฝ่ายชายนะวีรภาพเนี่ยชอบไปถ่ายรูปกับนักแสดงตัวประกอบงี้
อู้ ใส่มงกุฎด้วย ค่ะ
อ่าก็เลยไม่รู้ว่าพอใจหรือเปล่า
ถูกต้อง ก็ไม่รู้ก็แฟนหล่อสักขนาดนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูไงว่าสับปะรุงเนี่ยจะออกอาการหึงกันขนาดไหน
ประเด็นมันอยู่ที่ถ่ายรูปกับนักแสดงตัวประกอบ
เอ้ยเขาก็สวยๆนะอย่าไปดู
แล้วไปว่าเขาเป็นตัวประกอบได้ยังไง
อ๋อก็ต้องไปดูกันว่า
ก็นักแสดงเหมือนกัน
ก็ต้องดูกันว่าเยอะขนาดไหนไป
ในวงการเรียกเอ็กต้าเอ็กต้า
ไปไปเราขอเถียงกันก่อนพี่ชอบปะล่ะตัวประกอบอะ
โอเค
มีแบบงอนเรื่องนี้ไหมหรือมีอะไรไหม
ก็คือมีคุยคุยกันมากคือก่อนก่อนที่แบบจะสนิทกันอย่างเงี้ยคือพี่เวียจะถ่ายรูปกับ เอ่อแบบแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเนี่ยแบบถ้าเป็นแบบว่าตอนกลางวันอย่างเงี้ยมันยังคิดไม่ได้แต่ว่าเวลาถ่ายตอนกลางคืนอย่างเงี้ยคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเออเป็นเด็กแบบ เป็นเด็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้มันก็เลยแบบว่าต้องมาเป็นข่าวเมื่อสนิทกับหนูอะไรเงี้ยค่ะตอนหลังเราก็เลยมีการตกลงกันว่าคือเวลาจะถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็คือต้อง
อ่า อ่า
เอาง่ายๆก็คือแบบ save ไม่ให้คนเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราก็เลยสกัดเลยบอกว่าห้ามถ่ายเลยว่า
ไม่ค่ะถ่ายได้ค่ะถ่ายได้ทุกๆคนแล้วก็ถ่ายได้เหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะระมัดระวังตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยอย่าง
อืม
แบบว่าก็คือเหมือนเราเวลาเราเป็นผู้หญิงเวลาเราถ่ายรูปเราก็ยังต้อง save ตัวเองเลยอะไรเงี้ยการการเว้นช่องว่างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ค่ะให้
ถือว่าคนนี้สวยสูงยาวเข่าดีแบบงาม
โอ้ยได้ค่ะถ่ายได้เลยค่ะเต็มที่
ห่วงไหมคะหึงไหมคะ
ไม่มีแอบแอบห่วงอะไรอย่างงี้
ไม่นะคะก็ ไม่หรอก
เหรอ
ก็หนูอาจก็อาจจะแค่แบบแหมเขาขาวนะเขาขาวนะใช่สิหนูก็ค้ำๆนี่อะไรอย่างเงี้ยก็แซวๆมากกว่าแต่แบบไม่มีอะไรค่ะ
เออ
อันนี้เห็นเองหรือว่าเขาเขาเอามาให้ดู
เออ
ก็มีทั้งเอามาให้ดูทั้งเอามาให้ดูแล้วก็ทั้งเห็นเองบ้างทั้ง เห็นแบบว่าตามเว็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เฉยๆอะ
อืมมี
ใกล้วันเกิดวีแล้วเตรียมเซอร์ไพรส์คืนเขาไหมคะ
เซอร์ไพรส์คืนไหมก็ อืมนั่นน่ะสิค่ะ <laughs> คิดคิดอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ดูใกล้ๆว่าพี่วีเขาอยากได้อะไรอะไร
เจ้าเก่าคดีเด็ดทั้งนั้นเลยแก้มกวินแก้มกวิสีอะไรอย่างเงี้ยได้คุยกันบ้างไหมคะวันนี้หลังเวที
อืม อืม คุยนะคะคุยคุยค่ะก็ช่วยกันเลือกชุดแบบว่าเลือกเครื่องเพชรอะไรกันก็คุยกันตลอด
อืม เรามีข่าวเกาเหลากันเนี่ยมันจริงมัน
เยอะมากค่ะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเออเราพูดตรงหรือเปล่า
ค่ะ ผู้ใหญ่ตอนนี้ว่าไงบ้าง ในในในคำพูดในการสัมภาษณ์หรือว่าอะไรต่างๆของเราอะไรเงี้ย
ก็ อืมก็ก็มีการก็มีการพูดคุยกันอย่างเช่นเอ่ออย่างคุณแดงก็บอกว่าให้นับหนึ่งถึงสิบก่อนตอบ <laughs> แต่ถ้านับหนึ่งถึงสิบหนูคงไม่ไม่ คงจะไม่คงจะได้แค่ประมาณห้าคำถามคงจะต้องไปอะไรเงี้ยก็
เออ
ก็พยายามจะคิดคิดให้ให้เร็วขึ้นแล้วก็พูดให้ช้าลง
โอ้โห อะไรจะห้ามอะไรกันขนาดนั้นนี่โอ้โหเขาใส่มงกุฎใหญ่มากนะตอนแรกคิดอยู่ไหนอยู่เดอะมอลล์ เอามงกุฎใหญ่ขนาดนั้นไปอยู่เดอะมอลล์ได้ไงวะ
ใส่ ใส่ไปเดินเล่นเดอะมอลล์อะ
ให้เขาไปออกงานอีเวนต์
อ้าวเหรอ
แต่จริงๆแล้วเรื่องของเรื่องการถ่ายรูปกับแฟนคลับเนี่ยนะมันต้องใกล้ชิดกันอยู่แล้วมันจะไปเว้นระยะห่างได้ยังไงยิ่งเวลาพี่ถ่ายกับแฟนคลับพี่นะ
อ่า พี่เจ้าค่ะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
อืมนี่อ่าเงี้ยเงี้ย
เยอะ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 
บางคนนี่แอบ
กันเองและ
แอบขยำตูดพี่ด้วยนะนิ้วบางทีมันรีบมากนิ้วมันเล็ดเข้าไปในก้นพี่พี่ไม่ว่าอะไรเลยพี่รักแฟนคลับ
เอาธรรมดาเนาะมีแฟนหล่อก็
เออ อย่างนี้มาหยิกนมบ้างอะไรบ้างแบบ
เออ มีแฟนหล่อก็ต้องถึงเป็นธรรมดานะจ๊ะอะยังไงเขาก็คุยกันแล้วแหละว่าสรุปก็คือก็คุยกันมีการคุยกันเรียบร้อยอะยังไงเดี๋ยว
อารมณ์ เออ เขาบอกให้ให้ไปถ่ายกันตอนกลางวัน
เอออย่าไปถ่ายตอนกลางคืนอย่ารับงานตอนกลางคืนนะพี่วีโอเค
กลาง
จบอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้า
<laughs>
Internews
ขอขอบคุณไลปอนเอฟ